สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล วันนี้ คุณมิยุกิในนามฮะเมื่อกี้ได้มอบ น้ำมะพร้าวถวายแด่ปู่เจ้าที่นะครับ หนึ่งลูกแต่รวมทั้งหมด10 ลูกนะนอกจากปู่เจ้าที่แล้วก็จะไปถวายพระพุทธองค์แล้วก็พระพรหม แม่โสระพีแม่โสรดาแล้วก็พ่อปู่ปริจิตรพ่อปู่ยศวรรณ ที่พุทธสถานลานบ้านลุงพลป้าแตนครับ วันนี้คุณเก๋ ยายของมิยุกิ แม่ของคุณกี้นะครับ ได้มาถวายน้ำมะพร้าวให้แก่ เจ้าที่แล้วก็พระพุทธองค์ พระพรหมแม่โสระพีแม่โสรดา มาถึงพ่อปู่ปาริจิตพ่อปู่ยศวรรณตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านที่อยู่ที่พุทธสถานบ้านลุงพลป้าแตนที่กกอกแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปแล้วนะครับ วันนี้หลังจากฝนฟ้าตกมา 2-3 วัน อากาศโอ้แดดร้อนเปรี้ยงเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาไหว้พระพุทธรูปก่อนนะครับไปไหว้ถวายน้ำพระพุทธองค์ก่อนนะครับ
ร้อนเหลือเกินเต่าทองเอ้ย โอ้โหมืดเถอะเนาะ
เสร็จจากถวายพระพุทธองค์แล้วก็ มาถวายองค์พระพรหมนะครับ องค์พระพรหม เสร็จจากถวายพระพรหมเดี๋ยวเราไปถวายแม่โสระพีแม่โสรดากันนะครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนจังเลยครับพี่น้องแดดร้อนมากครับ เสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวเราไปถวายตรงพ่อปู่ปาริจิตพ่อปู่ยศวรรณต่อนะครับ เมื่อกี้ถวายน้ำมะพร้าวพ่อปู่ปาริจิตพ่อปู่ยศวรรณหลังจากที่ถวายปู่เจ้าที่ ถวายพระพุทธองค์ถวายพระพรหมถวายแม่โสระพีแม่โสระดาแล้วก็มาถวายพ่อปู่ปาริจิตพ่อปู่ยศวรรณพร้อมบริษัทบริวารของปู่พอดีแดดมันร้อนมากเครื่องนั้น มันตัด เลยปิดอัตโนมัติผมเลยขออนุญาตถ่ายคลิปนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคุณเก๋คุณกี้แล้วก็มิยุกิหลานครับเพื่อได้รับอานิสงส์จากการถวายมะพร้าวให้แก่พ่อปู่ทุกท่านทุกคน คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ